อ่าอ่าถ่ายรูปส่งมาดูหน่อย
แล้วมันเริ่มต้นขึ้นใหม่ไหม เรามาเริ่มต้นกันแบบดีๆไม่ได้หรอ คุณหนู คุณหนู
เป็นไร
เอา เศร้า เศร้ามาก เศร้าทั้งหัวใจ
กลับมาได้หรือเปล่า
นี่กันนะ
กลับมาหาฉั
เขาราคาอยากได้
น ที่ได้ไหม คนดีหากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป
อ๋อ
ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหม
ได้
โปรดอย่าทิ้ง
รัก
ไปเลย
พี่แต่งเลย ไม่เธอง้อเราเหรอ
ไม่กลับหรอก
แล้วแต่หนูไม่กลับไปหาเธอหรอก
ฉันก็ไม่กลับไปหาเธอเหมือนกัน
ไม่หัวซาเธอหรอก
โอเค
ก่อนที่เรา จะตัดสิน ใจ ว่ารั
ถ้าเราเพลงอีกต้องแต่งงานกันละ
ก เราจะเป็นเช่นไร
เป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอ
แต่วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเราทั้งสองคนต้องจากไป เธอจะคิดถึงกันบ้างไหม เวลาที่เราไม่
ทะเลาะเขา
เจอกัน
ทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกันอยู่
ตัวฉันก็พอเข้าใจ หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป ฉันคงไม่รั้งเธอ ไว้
เอาละครับ
แค่อยากให้ลองดูอีกสัก
คนนี้คือสิบสิบสิบไปเลย
ครั้งว่ายังรัก
ขอบคุณกิบบิดครับ
กัน หรือเปล่า คิดถึงกันหรือเปล่า
ถ้าเขาไม่หยุดร้องก็คือจะตายนะ
ลองคิดดู
ฉันเศร้าอยู่แก แชร์ฉันเศร้าอยู่
พี่จอยพี่จอย เขาเขาง้อกันอยู่เหรอ
บ้านเราไม่ได้ง้อกันแล้ว
เขา
ใช่ใช่เราไม่ได้ง้อกัน
เขาง้อกัน
ใช่เราไม่ได้ง้อกันใครพูดเราง้อกันใช่
ง้ออะไร เราเลิกกันไปแล้วตั้งตั้งหนึ่งนาทีแล้ว
ใช่ใช่เรากันเป็นหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเรา เราหย่ากันแล้ว
จริง
ตอนนี้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ฮะ
ได้
ไวความสัมพันธ์มันแบบไวๆอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันก็ได้
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่
โอเคเลย
เราเป็นเพื่อนกัน
bro
โอเค bro
yeah bro yeah bro
yeah
พี่จอยลง หน่อยหนูจะถ่ายรูป
yeah bro
เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่เราเป็นเพื่อนกันแล้ว bro
เฮ้ยนั่งใหม่ดิยังถ่ายรูปไม่ได้เลย
ไม่เอาไม่ต้องถ่ายหรอก เราจะถ่ายทำไม bro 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 จับมือกัน bro bro นิ้วจิ้มกัน bro
ต้องทักต้องทักทายแบบฝรั่ง
กดนะเอาไหมเอาไหม
ไอหนึ่งสองสาม Hey bro come for the Friday bro the Friday say the home from.